วันนี้ไต้หวันพบผู้ป่วยรายใหม่ในประเทศ หกหมื่นหกพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด ราย โดยนิวไทเปพบ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยแปด ราย เทาหยวน แปดพันหกร้อยสามสิบหก ราย ไทเป เจ็ดพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า ราย และเสียชีวิต สี่สิบ รายนายแพทย์เคอเหวินเจ๋อผู้ว่าการกรุงไทเปโพสต์ เฟซบุ๊ก ยืนยันว่าเริ่มเจ็บคอเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม จึงตรวจ เอ ที เค ซึ่งผลตรวจเป็นบวก รีบไปตรวจ พี ซี อาร์ ที่โรงพยาบาล ช่วงค่ำได้รับแจ้งว่าผลตรวจเป็นบวก ค่า ซี ที เท่ากับ สิบหก
确诊过的随扈载我去仁爱医院去做 P C R，网路预约，然后就直接我带健保卡去，就咚咚咚咚咚，五分钟就全部做完了。
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมเป็นต้นไป ประชาชนที่จัดอยู่ใน หก กลุ่มใหญ่ประกอบด้วยผู้แยกกักตัวที่บ้าน ผู้เดินทางเข้าประเทศที่อยู่ระหว่างการกักตัว ผู้สังเกตอาการตนเอง ผู้อายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไป ชนพื้นเมืองและประชาชนบนเกาะรอบนอก หากผลตรวจ เอ ที เค เป็นบวก หลังผ่านการวินิจฉัยของแพทย์ให้ถือว่าติดเชื้อ และคาดว่าสัปดาห์หน้าจะประกาศใช้กับทุกกลุ่มทั่วประเทศ
快筛就变成阳性，就确诊的话呢，至少可以省两到三天的时间。那这个对于及早治疗是非常有帮助的。
แม้โควิดสายพันธุ์โอมิครอนทำให้มีอาการเพียงเล็กน้อย แต่ยังคงพบว่าเด็กที่ติดเชื้อ สิบสอง รายมีอาการหนัก ในจำนวนนี้ สาม รายเสียชีวิต โดยเฉพาะเด็กชายวัย สิบ ขวบที่นครไทหนาน หลังติดเชื้อพบมีภาวะเยื่อหุ้มสมองอักเสบเฉียบพลัน นอกจากนี้ยังมีไข้ขึ้นสูง มีอาการชัก และยังเกิดอาการประสาทหลอน ท้ายที่สุดเด็กคนนี้เสียชีวิตลงเมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคม แพทย์ออกมาเตือนว่าเด็กวัย หก ขวบขึ้นไป หากปรากฏอาการชักและไม่รู้สึกตัวต้องเพิ่มความระมัดระวังให้มากขึ้น ผลกระทบจากการระบาดของโควิดทำให้ช่วงเทศกาลบ้าจ่างที่กำลังจะมาถึงนี้ที่เขินติงซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังทางภาคใต้ของไต้หวัน นักท่องเที่ยวบางตามากไม่ถึงร้อยละยี่สิบของช่วงปกติว่าเหรียญแหล่งท่องเที่ยวทางภาคตะวันออกการระบาดทำให้กิจกรรมช่วงเทศกาลบ้าจ่างทยอยยกเลิกส่งผลให้การจองห้องพักลดลงขณะนี้มีเพียงร้อยละสามสิบช่วงวันธรรมดาไม่ถึงร้อยละยี่สิบผู้ประกอบการเผยว่ามีโอกาสจะฟื้นตัวช่วงปลายเดือนมิถุนายนนี้การรถไฟไต้หวันคาดผลกระทบจากการนัดหยุดงานของสหภาพแรงงานและการระบาดส่งผลให้ช่วงหยุดยาวเทศกาลบ้าจ่างผู้โดยสารรายวันไม่ถึงครึ่งหนึ่งของช่วงปีที่แล้วขณะนี้ยอดจองตั๋วมีเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น การรถไฟไต้หวันคาดว่าวันที่สองและห้ามิถุนายนจะเป็นช่วงที่ปริมาณการขนส่งสูงที่สุดข้อมูลขณะนี้พบว่าวันหยุดยาวเทศกาลบ้าจ่างแต่ละวันจำหน่ายตั๋วได้เพียงร้อยละ สิบเจ็ดจุดสองสอง ซึ่งต่างจากช่วงเกิดการระบาดมาก เทศบาลตำบลจิวหรูเมืองผิงตงประกาศแจกเงินกระตุ้นเศรษฐกิจให้แก่พลเมืองคนละ หนึ่งพัน เหรียญไต้หวัน ทำให้มีผู้คนไปเข้าคิวรอรับเงินตั้งแต่เช้าเมื่อปลายปีที่แล้วเทศบาลท้องถิ่นแจกเงินกระตุ้นเศรษฐกิจให้แก่ประชาชนพร้อมคูปองกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลกลาง แต่ตำบลจิวหรูเงินในคลังไม่เพียงพอ หลังผ่านการรวบรวมงบประมาณ จึงตัดสินใจแจกย้อนหลังให้แก่ประชาชนคนละ หนึ่งพัน เหรียญ โดยเริ่มแจกตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบแปด พฤษภาคม คาดมีผู้ได้รับอานิสงส์ สองหมื่นหนึ่งพัน กว่าคน ในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ยุโรปและอเมริกาพบการระบาดของโรคฝีดาษลิง ผู้ป่วยจะมีตุ่มหนองขึ้นตามผิวหนังทั่วร่างกาย นอกจากนี้ยังมีอาการอื่นเช่นมีไข้และปวดหัวเป็นต้น โรคฝีดาษลิงลุกลามไปยัง สิบห้า ประเทศทั่วโลกแล้ว โดยพบรายแรกที่อังกฤษเมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม ผู้ป่วยเคยมีประวัติเดินทางไปไนจีเรีย จากนั้นติดเชื้อเพิ่มอีก หก ราย วันที่ สิบแปด พฤษภาคม โปรตุเกสประกาศพบ ห้า ราย สเปนพบ ยี่สิบสาม ราย แคนาดา สิบสาม ราย สหรัฐอเมริกาก็พบที่รัฐแมสซาชูเซตส์ ผู้เชี่ยวชาญเผยว่าโรคฝีดาษลิงติดต่อ
There's a patient in the Commonwealth uh, of
ยาก แต่แพร่เชื้อผ่านละอองน้ำมูกน้ำลาย และสารคัดหลั่ง ในอดีตโรคฝีดาษลิงเป็นโรคที่พบบ่อยในภูมิภาคแอฟริกากลางและตะวันตก ข้อมูลทางการแพทย์ระบุโรคนี้ติดต่อระหว่างคนต่อคนค่อนข้างยาก ผู้ป่วยส่วนใหญ่อาการเพียงเล็กน้อย การระบาดในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ขยายวงกว้างทำให้องค์การอนามัยโลกจัดประชุมฉุกเฉิน และแถลงว่าปัจจุบันไม่มีวัคซีนป้องกันโรคนี้ แต่สามารถใช้วัคซีนป้องกันไข้ทรพิษที่มีประสิทธิภาพในการยับยั้ง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นักวิทยาศาสตร์คาดการณ์ว่าโรคฝีดาษลิงไม่น่าจะระบาดใหญ่เหมือนโรคโควิด สิบเก้า